พี่ถูผมไหม
ฮะ
ดูซิว่ามันมีเลขอะไรผม 0 0 0ไม่ไม่ไม่ อันนี้ผมคาง ศูนย์อยู่ครับผมศูนย์
คาง มันไม่น่าใช้คำนี้
ทำไม
ไม่ได้ใช้คำว่าคางสูตรไม่ได้
ทำไมครับผม
ไม่ได้มัน
อ่ะไปถามใครถามชัยคงรู้
อันนั้น
ดอกดอกดอก โอ้ย ดูไม่ดีเลยเวลาเขาถูกหวยเนี่ย ถูกหวยอะไร
ไม่ ปล่อยเขาบางเรื่องมันพูดได้บางเรื่องมันพูดไม่ได้เพราะว่าสื่อมวลชนมาเยอะมากเลย
โอ้ อ๋อ
ยังเอาสักสามตัวนะ
เอาให้ผมพูดเลย
เอายังไงดีล่ะตรงนี้ พี่ก็หวังนะพี่ก็พูดเลย
ผมก็ไม่รู้ว่า พี่ถูผมไหม
ฮะ
ดูซิว่ามันมีเลขอะไรผม
ล่าสุดจะให้ถูเลขจากตัวแล้วนะคะทุกคน
เลขเหรอครับผม อะไรนะครับ ช่วงนี้เห็นเลขอะไรบ่อยๆเหรอ ข้างหลังไหน
ไหนอ่ะ
อ๋อ19นี่ก็ไม่ต้องบอกแล้วก็ดูเองได้ไหมครับผม
แสดงว่าเขาก็ดูอยู่
อ่ะ โอ้ยเดี๋ยวต้องเอาอะไรที่มันขึ้นมาอยู่ในหัวผมมา
ใจเย็นค่ะทุกคนใจเย็น
สามตัวเหรอครับผมโอ้ยพี่ยากมากเลยอ่ะ
ค่ะ ไม่ได้กดดันแต่คุณต้องรอถ่ายอยู่ฮะ
โอ้ ผมอยากให้ที่แบบมันดีจริงๆนะ
ฮะ คาดหวัง
อ๋ออ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะเลขศูนย์มีไหมไม่มีใช่ไหม
มีได้มีได้
มีเหรอผม มีศูนย์ตอนนี้เราอยู่ที่ Central World
ถูกต้อง
ซึ่งตัว O ของเขามันจะใหญ่ผิดปกติครับผม
เฮ้ยเอาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์
โอ้
ยังไงดีเจ้าพ่อแบบ
ศูนย์ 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 ไม่ไม่ไม่ อันนี้ผมคางศูนย์อยู่ครับผมศูนย์
คาง มันไม่น่าใช้คำนี้ ไม่ได้ใช้คำว่าคางศูนย์ไม่ได้
ทำไมครับผม
ไม่ได้มันแปลกๆได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีคางศูนย์ไม่ได้
คางศูนย์คืออะไร แปลว่าอะไรอ่ะ
คางไม่ได้คางใช้คำกับคาง
อะไรอ่ะ ที่ผมไม่รู้จริงๆเลย
ต้องใช้คำว่าอะไรต้องใช้คำว่าอะไรฮะ ย้ำคำผมย้ำคำว่าศูนย์อยู่
ย้ำคำ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่คำว่าเขาคางแล้วเหรอ
คางไม่ได้ไม่ได้
เหรอ ทำไมอ่ะ
คางใช้กับกิจกรรมบางประเภท
อะไร18 บวกอ๋อ
18
อะไรอ่ะผมอยากรู้ว่าพี่บอกว่าไง
นั่นแหละ18บวกนั่นแหละ
ใช่ไหมบอกว่าไงโอเค
ใช่ใช่ ไปค่อยไปศึกษาเอาแล้วกัน
ได้ครับ
ฮะ
ไม่ไปถามใครถามชัยคงรู้
จานุ อันนั้นน่ะตัวจริง
โอเคโอเคโอเคได้ครับโอเคเราได้ศูนย์แล้วนะ
ศูนย์ฮะ
ผมดู อ่ะ I I I M E I เหมือนตัวเดียวเลขหนึ่ง 01
01อีกตัวหนึ่ง
ดอกไม้
เอามาแล้ว
ดอกไม้มีอะไรดอกไม้ดอก โอ้ย ดูไม่ดีเลย ดอกไม้ครับคำว่าดอก จะเป็นดอเด็กออ่างกอไก่ มี3ตัวด้วยกัน
สามตัว
013แล้วกันครับผม
โอเคจบที่เลข
013แล้ว
013ครับปรบมือครับ
ผมขอให้ แต่ผมอยากรู้จริงๆ
ว่า
เวลาเขาถูกหวยเนี่ย มันถูกหวยอะไร
ไม่ ปล่อยเขาปล่อยให้เป็นเรื่องของเขา
คือผมอยากรู้จริงๆนะ รู้สึกเขาถูกกันไปหมดเลย
ปล่อยเขาบางเรื่องมันพูด
แต่มันไม่ เห็นจะเหมือนที่ออกมาเลยบางที
บางเรื่องมันพูดได้บางเรื่องมันพูดไม่ได้เพราะว่าสื่อมวลชนมาเยอะมากเลย
โอ้ อ๋อ
ค่อยไปถาม ไทย